สวัสดีครับ วันนี้เป็น New Fortune สองพันยี่สิบ ตัวใหม่ล่าสุดเลยใส่กล่องตัว Ultra Boost ครบรอบ สิบหก ปีก็จะเป็นไทเทเนียมนะฮะมะม่วงอะไรมะม่วงเปรี้ยวเหรอ เมียท้องแน่นอน ยินดีกับคุณพ่อเจ๋งด้วยนะครับ โอ้โห ใครส่งคลิปโป๊มาเนี่ย ดังไม่หยุดเลย โอ้ย ดูความเงา
วันไหนไม่รู้ที่คนมาใส่อ่ะ
เออ
เขาบอกว่าหวยลาวออกเลขกล่องเขาสามตัวตรงๆเลย
ถูกไหม
เขาไม่เล่น
อ้าวไอ้เหี้ย
มันมันลื่นนะ ร้อยห้าแล้ว
เบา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 โอ้ยร้อยห้าเลยเหรอนะไอ้เหี้ยพอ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 
แล้วแล้วแม่งเดินแบบแม่งเดิน้คนละเรื่องเลย
โอ โอ้ไม่ได้ทำช่วงล่างไอ้สัตว์ เจ๋งเจ๋งโอ้โหโอ้โห
เบรกผม
โอ้โหโอ้
พี่เดี๋ยวผมเบรกในโค้งพี่ก็ด่าผม
โอ้
เดี๋ยวผมเบรกในโค้งพี่ก็ด่าผมอะไรนะ
ตาย หัวใจจะวาย
ผมก็เลยไม่ต้องเบรกไง
สวัสดีครับ ก็ วันนี้จะพาไปดูกล่องตัวใหม่อีกแล้ว โอ้ยใส่ยากจริงๆว่าใหม่เนี่ยแป๊บหนึ่ง test test ได้ยินผมไหมได้ยินผมไหมโอเค ไปเดี๋ยวจะพาไปจูนรถกัน ก็ วันนี้เป็น เอ่อ นิวฟอจูน สองพันยี่สิบ ตัวใหม่ล่าสุดเลยใส่กล่องตัว Ultra Boost ครบรอบ สิบหก ปีก็จะเป็นไทเทเนียมนะฮะแบบนี้เดี๋ยวพาไปดูกัน ไปเจ๊ง ขออีกชิ้นขอให้ได้แดกอีกชิ้นเถอะไอสัตว์ มะม่วงอะไรมะม่วงเปรี้ยวเหรอ เมียท้องแน่นอน
อืม อือหือ
ยินดีกับคุณพ่อเจ๋งด้วยนะครับ อ๋อยังอ่ะ ท้องไม่ท้อง
อืม
ทำไมไม่ท้องไม่ได้เอาเลยเหรอ
เรา
บ่อยไหม
อืมเราทุกวัน
เมียคนอื่นเลยนะ
อืมเมียผมเนี่ย
นี่แหละฮะ
ให้พี่ให้ให้เอามือพี่พี่เจ้าของรถมาเปิดประตูให้หน่อย
โอ้โหใครส่งคลิปโป๊มาเนี่ย ดังไม่หยุดเลย ปิดเสียงก่อน
เสียใจ
อยากเข้ากลุ่มมันนะ ถ่ายได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับได้ครับ ไม่น่าจะแอบเมียมา
เมียมาด้วยเหรอ
เอ๊ะก็กล่องตัวนี้
อ๋อเออว่ะ
แอบไม่ได้หรอก
กล่องตัวนี้ไม่แอบแน่นอนครับ เผลอกลับไปโชว์ด้วยนี่ โอ้ย ดูความเงา ถอยถอย มันเลี้ยวตามพวงมาลัย ยังส่งไม่เลิกเลยเนี่ย ส่งไม่หยุดไม่หย่อน
สงสัยมีคลิปเด็ดอยู่
ดีนะเป็นกูถ้าเป็นไอ้เจ๋งนี่ไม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 ่รอแล้ว คันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนี่พี่ใช่ป่ะ สองพันยี่สิบเหรอ
สองพันยี่สิบ
ตัวนี้ก็จะเป็น
เบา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 
ไอออฟเหรอ
แม่งไม่เบรกเลย
แม่งไม่เบรกเลย
สี่ศูนย์เก้า
ถอยนี่ถอยเลย
แทงหวยได้เลยพี่งวดนี้สี่ศูนย์เก้า ของพี่
มันมีมันมีคันไหนไม่รู้ <coughs> อาทิตย์เดือนวันไหนไม่รู้ที่คนมาใส่อ่ะ
เออ
เขาบอกว่าหวยลาวออกเลขกล่องเขาสามตัวตรงๆเลย
ถูกไหม
เขาไม่เล่น
อ้าวไอ้เหี้ย
เขาทักมาเล่าให้ฟังเฉย
อืม เพื่อ
<laughs>
อ่าเราไม่ได้สอนให้งมงายนะฝากแทงด้วยห้าสิบ
เดี๋ยว
โถกูก็ว่าเสียงอะไร คันนี้สี่ศูนย์เก้านะฮะในเฟซจะขอกล้องกระดานหน่อยพี่ เดี๋ยวเวลาแทงไม่ถูกจะได้ไม่โทษกูไง นี่ฮะสี่ศูนย์เก้า ในเซตก็มีให้เหมือนเดิมฮะ นี่ใช่ชุดไหนเปิดมาแล้วหายนี่ฮาเลยนะ
<laughs> ไหนบอกมีให้เหมือนเดิม
test test เจ๋งลองพูดดิ
test test
เออ เจ๋งรอช้าอยู่ใหญ่ คันนี้ท่อเดิมไหมพี่
ครับข้อเดิมครับ
พี่โจเคยทั้งนั้นอะท่อเขาเดิมๆ
อืม
ดูดิจะวิ่งจะวิ่งกว่าคันเมื่อวานไหม
ตัวเดียวกันนะ
อืมคันเมื่อวานวิ่งไม่ดี
อืม
ไม่รู้เป็นที่ท่อหรือเปล่า แต่ปกติตัวนี้จะวิ่งดีมากเลย
มันมันเป็นรถที่แรงมาก สองร้อยกว่านี่ยังไม่หยุดเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยรถเขาล็อกอยู่ร้อยแปดสิบ ทำไมถึงตัดต่อสายไฟเลยอะพี่
ไม่ชอบที่มันระโยงระยางมาของเครื่อง
อ๋อ
ชอบ
บางคนรถไฟแดงเขาจะรักษาสายไฟเดิม
นี่เอาแบบ เอาความสบายใจของตัวเองนะ
ตัดต่อ ฮะ
แต่ตัดต่อนี้ ไม่มีปัญหา
ใช่
พอเข้าศูนย์ปุ๊บช่างก็จะชี้แล้วว่า รถไปทำอะไรมาอย่างเงี้ย
อ่าเห็นสายไฟ
เห็นสายไฟ
นะ
โอเค
ก็เลยเอาตัดต่อดีกว่า
มองได้หลายมุม มองได้หลายมุม
ใช่
เพราะบางคนเขา
เซลล์มันขู่มากเลยนะอย่าเพิ่งไปทำอะไรเยอะนะว่า
อืม
ขาดการรับประกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็พี่พี่ก็บอกไปเลยรถรถกู
อ่าเดี๋ยวเซลล์ก็บอกอ้าวมึงจะประกันไหมล่ะ อ่าลองเงียบไป เขาเมาเหรอวะ
อืม
ไป ไป มีควันเปล่า
แทบไม่มีเลย
โอเค
มีแค่ตอนกระแทกคันเร่งเหมือนเหมือนเดินดีกว่าคันเมื่อวาน
อืม
เพราะคันเมื่อวานมันมันช้าๆเนี่ย
มันเดินไม่ไม่เร็วขนาดนี้
อืม
โอ้ย
เป็นไร
เบรกได้เคี้ยมาก
เบรกพี่เขาเนิบ
แม่งโคตรเฟี้ยวเลย
แค่เนี่ยไม่ไม่ต้องดูเนี่ยไม่ต้องดูหน้าไม่ต้องดูแบบ ไม่ต้องดูทั้งหน้าข้างหน้าเลยดูแต่ตรงเนี้ย
เออเห็น เออไปกลับรถมาอีกดิ อยากดูตอนกลับรถ
กลับทั้งวันเลยวันนี้
ไป เยอะไปไหม
ไม่มี ไม่มีเลยอ่ะ
อ๋อช่วงล่างเดิมไม่ใช่เหรอ
ทำไมมันนิ่งอ่ะ
มีโช้คเหรอพี่
เดิมครับเดิม
เชี่ยนิ่งจังวะ
เดิม กูว่าหันเมื่อวานก็เดิมมามึงโดนเขาต้มอ่ะ
เฮ้ยดูแล้ว ตัวแพงของ Profender เลยอะตัวท็อปสุดเลย
เหรอ
อืม แต่แต่คันเมื่อวานเข้าโค้งร้อยสี่ยังนิ่งอยู่เลย
ไป drop ลงไหม
อืม
ดีขึ้นไหม
มันมันลื่นนะ ร้อยห้าแล้ว
เบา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 โอ้ยร้อยห้าเลยเหรอนะ ไอ้เหี้ยพอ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 
แล้วแล้วแม่งเดินแบบแม่งเดิน้คนละเรื่องเลย
โอ โอ้ไม่ได้ทำช่วงล่างไอ้จัด เจ๋งเจ๋งโอ้โหโอ้โห
เบรกผม
โอ้โหโอ้
พี่เดี๋ยวผมเบรกในโค้งพี่ก็ด่าผม
โอ้โห
เดี๋ยวผมเบรกในโค้งพี่ก็ด่าผมอะไรเนี่ย
ได้ หัวใจจะวาย
ผมก็เลยไม่ต้องเบรกไง
นี่กูเราทำช่วงล่างแต่เมื่อไหร่เนี่ย เหยียบไป พอแล้วพอแล้ว
ไปไหน ผมสุดทางแล้วพี่ผมไปไหนอีกเนี่ย
บอกว่าพอแล้ว
อ๋อ
วนอีกรอบดิ นายกคันเร่งขึ้นสิ หกสิบ ร้อยสี่สิบ สองพอ โหแม่งโคตรเฟี้ยว
มันจะมันมันจะมีรถตรงนี้ให้ดูไหม
นี่ดิ
ไม่มีนะ
อันนี้นี่
เฮ้ยไม่มีเว้ย รู้ได้ไงวะฉลาดกันนะเนี่ย
มีกล้องไง เอาเหยียบดิ พอ
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละ
เหยียบไป พอ พี่เขาเริ่มเก่งแล้วน่ะ เห็นอะไรเขาบอกหมดเลยตอนเนี้ย
<laughs> คงคงคงจะลุ้นอยู่ในใจไอ้เฮียไม่กลับอูที่วะ
เดี๋ยวซัดแล้วก็กลับรถเลย
โอเค
มีควันป่ะ
ไม่มี
ดีไหม
อืม เดิน
อันนี้เดินเลื่อนกว่า
เดินเดินกว่าเดิม
เบาเบาไอ้เหี้ย โอ้ย โค้งจะขึงโค้งนี้อีกแล้ว เอาธรรมดาพอเลยโค้งให้กด
โอเค อืมเนี่ยเห็นมอไซค์ขี่ผ่านด้วย อืมวัดรอบอ่ะเนี่ย
อืม
ดีเว้ย
ฝั่งนี้วัดบูธ
อ๋อ
ไอสัตว์ พี่ว่าอ้าวเหรอเพิ่งรู้เหมือนกัน
เพิ่งรู้เนี่ย
ฮัลโหลครับ ครับเดี๋ยวจูนรถหนึ่งพี่เดี๋ยวโทรใหม่ ครับครับจูนรถแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวโทรใหม่ ครับ ฮัลโหลสองรอบยังไม่พูดรอก่อน โอ้โหถนน ร้อยสามแล้ว ร้อยสี่แล้ว ร้อยห้า ร้อยห้าต้องมายังยังไม่เบรกไอ้สัตว์โอ้โห
โอ้โห
ฟอร์จูนกับปาเจโร่เป็นรถที่ไหลแล้วกดไม่ค่อยแรง
อ่า
คือถ้าออกตัวเกียร์ต่ำไปแรงกว่า อย่างเมื่อกี้มันมันไหลมาเกียร์สูงแล้วมันจะไม่ change ลงมาให้
มันจะขึ้นช้า
อ่าคือคืออย่างสมมติถ้าเป็น MU-X อยู่เกียร์สี่อย่างเงี้ย
ฮะ
ถ้าพี่กด kick down มันจะ change มาสาม
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าเป็น Fortune
จูนฟอร์จูนมันจะไม่เชนให้
มันจะไม่ค่อย change
ฮะ
กับกับกับ New Pajero เพราะว่าถ้ามัน change change ลงมาเนี่ยมันมันความเสียหายมันสูงนะ อ่า
รอบเครื่องมันสูง
รอบเครื่องมันสูงด้วยแล้วเกียร์มันมันต้องมาเปลี่ยนเป็นอีกเกียร์หนึ่งอะไรแบบเนี้ย
แล้วอย่างนี้ถ้าที่จูนไปถ้าเหยียบแช่ทางยาวๆนี่
ไม่เป็นไรครับใช้ได้ปกติเลย
ไม่เป็นไรแช่ได้ปกติ
ใช่ แต่แค่ว่าบอกไว้ก่อนว่าถ้ารถไหลๆมา
อ่า
จังหวะจะเร่งแซงต้องการด่วนจริงพลิกขวามาแล้วดันลงมาทีหนึ่งแต่ความเสียหายก็จะเยอะกว่าปกติ
อ๋อ
อ่าหมายถึงว่าถ้าจำเป็นแบบโหต้องแซงสิบล้อ
อ่าฮะ
เนี่ยผลักมาปุ๊บแล้วดึงลงมาทีหนึ่งแค่นี้
อ่าผลักผลักมาเอส
แต่ถ้าเราไม่ได้ไปต้องการแซงนะก็เหยียบไปได้ปกติเพราะว่ามัน save เกียร์ไง
อ่า
มันมันพัฒนาสมองใหม่ก็คือ เวลารอบลอยๆอยู่สมมติเกียร์สี่ พอพี่เหยียบปุ๊บมันก็จะไปเกียร์สี่อย่างนั้น
ฮะ
อ่าเพราะว่าถ้าถ้ามัน change มาสามอะอย่างที่ผมบอกแหละมันจะ สร้างความเสียหายมากกว่า
หมดหนึ่งนี่ไม่เน้นประหยัดใช่ไหม
หมด หมดหนึ่งประหยัดพี่อ่อนๆ
อ่าไม่ต้องเยอะมาก
หลักๆเขาก็จะใช้หนึ่งกันสองบางทีอะไรแบบนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย อย่าลืมไปแทงนะฮะ ถ้าคนที่ดูทุกคลิปอะคงจะพูดสั้นๆคำเดียว โคุย
ทุกงวดไอ้จัง
ไม่ใช่จะแทงคันไหนเนี่ยมึงลงทุกเลขเลย มาเสร็จแล้ว เมื่อวานก็สามสี่เลขวันนี้อีก